ข้าพระพุทธเจ้า คณะวัดป่ามงคลธรรม เนื่องในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ เป็นวันพ่อแห่งชาติของไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ข้าพระพุทธเจ้าต่างน้อมจิตน้อมใจ ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี อันหาที่สุดมิได้ ถวายบุญใหญ่ บุญประทายข้าวเปลือก ในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา น้อมถวายกุศลผลบุญ บูชาคุณแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พ่อแห่งธรรมของพุทธศาสนา อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล รำลึกแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในหลวงรัชกาลที่ 9 บูชาคุณพ่อและแม่ของแผ่นดิน พระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศพ ตลอดถึงคุณของพ่อทุกภพทุกภูมิ คณะวัดป่ามงคลธรรม จึงเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ผู้มีใจเป็นกุศล มารวมจิตรวมใจ ในงานบุญประทายข้าวเปลือกปีนี้ ณ วัดป่ามงคลธรรม ในการสรรสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างสมเด็จองค์ประถม มหามงคลธรรม ปางไสยาสน์บัลลังก์นาค 9 เมตร ในพิธีเริ่มเวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดป่ามงคลธรรม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร อนุโมทนาสาธุ